ต้องเต้นเช็คไหม ว้าวว้าวลูกค้าเข้าอยู่เลยเดี๋ยวนะคะ คนดูถึงแสนเราถึงจะเริ่มนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะสูง สูงค่ะ เข้ามาหรือยังคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะค่ะสรุปจะค่ะหรือค้าค่ะคุณลูกหมู กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไม่ถึงแสนหรือไม่ได้เริ่มไลค์นะคะ เดี๋ยวนะคะ มาและจ้ะ เริ่มเลยไหมโน ถึงหรือยัง นะถึงแสนท่านแล้วนะคะสวัสดีอีกรอบนึงค่ะสวัสดีนะคะวันนี้มาพบกับต้นหลิว เอ เค คาร์บ่อหินอีกแล้วนะคะมากับไลฟ์สดเวลาเดิมของเราเลย คือเกินเกินหน่อยนะคะปกติก็ห้าโมงครึ่งเนาะวันนี้เอารถสวยเข้ามาอีกแล้วคันนี้ลงเว็บหรือยังน้องฝ้าย
เอ่อน่าจะลงแล้ว
โอเคใหม่ล่าสุดเลยนะคะเพิ่งเข้ามาเลย วันนี้ใช้เดี่ยวอีกแล้วนะคะกับโปรโมชั่นคุ้มๆอีกแล้วเดี๋ยวเรามายนโฉมก่อน คันนี้เป็น Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด เอฟ ซี อี แอล เป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเลย ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ ใครเอาเลขฉลากให้พี่ นะคะ นี่จ้ามาดูเลยนะคะตัวห้องเครื่องของรถ เดิมๆสวยๆรถปี สองพันสิบแปด แท้นะคะปีผลิต สิบแปด จดทะเบียน สิบแปด ใครลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอ่า Civic นะคะ เอฟ ซี ตัวท็อป ขอให้บอกค่ะเพราะว่าคันนี้ สวยเดิมเลยทีเดียวเป็นสีเทาดำด้วยนะคะเป็นสีที่ขายดีมากเลยนี่นะคะซุ้มลงซุ้มล้อเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะคะกลมๆสวยแต้มสีจุด mark ครบนะคะนี่ งามกว่านี้หมาหมีละเจ้า แล้วก็แต้มสีนะคะเห็นไหมคะห้องเครื่องเดิมๆเลย เครื่องไม่เคยเปลี่ยนหรือไม่เคย ยกขึ้นมานะคะนี่อะไรเดิมจากศูนย์เพราะว่าแต้มสีพวกนี้ค่ะมาจาก คิว ซี นะคะหลังจากเขาผลิตออกจากโรงงาน นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
กิ๊บล็อกหน้านะคะเดิมๆสวยๆเลย พึ่งพาไม่ได้เลยไฟ
ลืมไงหนูลืม
นะคะนี่เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันนี่ ปลายฝากระโปรงเส้นเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวหลิวหยิกก่อนรักก็หยิกไม่รักก็หยิกอีกแล้วนะคะ เข้าไหม
ค่ะ
นี่นะเห็นไหมคะมันมืดหน่อยนะคะนี่ต้องไม่แข็งเกินไปและก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะนี่ก็หยิกเขาเนาะสงสารเขาแล้วก็ตรงนี้นะคะของ Honda เขาจะมีเลขโค้ดเลขตัวถังของเขานะคะติดมากับรถเป็นบาร์โค้ดเดิมๆเลย ค่ะ นี่สวยงามคันนี้เป็นปีสองพันสิบแปดพศอะไรสิบแปด
ใช่
ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะปีหกหนึ่งแท้สรุปแล้วไฟไม่ช่วยอะไรพี่เลยนะคะ
ขอโทษค่ะ
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะนี่สวยมากไฟตัดหมอกมีแล้วเรียบร้อยกระจังหน้าโครเมียม สวยอ่ะหล่อคันนี้นะคะอยากจะบอกว่าไมล์น้อยด้วยไมล์หลักหมื่นเพิ่งเข้ามาเลยค่ะเพิ่งลงเว็บด้วย คันนี้นะคะเดี๋ยวเรายนโฉมรอบคันไปเลยค่ะนี่ล้อแม็กเป็นสีเทา ของเดิม Honda เลยยางดันลอป นี่สวยมากนะคะ รถทุกคันของ เอ เค คาร์ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันเช่นเดิมค่ะไม่ว่าเป็นยี่ห้อไหนนะคะนี่ด้านท้ายมีสปอยเลอร์มาแล้วเรียบร้อย ติดปีกพร้อมบินนะคะ คันนี้สองพันสิบแปด แท้ นะคะไมล์วิ่งหลักหมื่นเหมือนจะไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันอันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแน่มานะคะเดิมๆเลย นี่สเปคโรงงานแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมีแล้วเรียบร้อย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี รูปตัว C เป็นเอกลักษณ์ของ Civic เลย รุ่นนี้นะคะเป็น Civic นี้มีไฟทับทิมตรงนี้ด้วยนี่ เวลาไฟสาดท้ายมาปึ้งจะสะท้อนกลับไปทันทีนะคะ น่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูสภาพภายในก่อนแล้วเดี๋ยวหลิวจะมาบอกราคาวันนี้พี่หิมไม่อยู่ แต่ เอฟ ซี อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะพอหลิวมาหลิวขายแบบเน้นขายแบบปล่อยง่ายเลยมาถึงพี่หิมจะไม่เห็นรถคันนี้แล้วเพราะจะขายไปแล้วนะคะ นี่ สวยมากนะคะนี่ค่ะตรงนี้สีฟ้าๆปกติสครับเพจจะเป็นโครเมียมนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่สีสครับเพจนะคะมันคือสติกเกอร์ขออนุญาตแอบแอบลืบนะคะแอบลืบ <laughs> นี่นะคะนี่เดิมๆของเขาเลยเจ้าของเดิมไม่เคยดึงออกเลยเขาดูแลดีมากขนาดเป็นพลาสติกนะคะนี่ที่เคลือบสครับเพจไว้นะคะไม่มีร่องรอยแบบโอ้ยเป็นรถพี่หลิวนี่ไม่เหลือแล้วนะคะ <laughs> ดึงตั้งแต่วันแรกนี่นะคะหัวน็อตเดิมเลยประตูนี่ นะคะนี่แต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากค่ะไปดูภายในกัน อ่ะไฟจะขึ้นฝั่งไหน เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าภายในเป็นเบาะสีเบจนะคะ ตัดด้วยไอตัวขีดขีดสีดำเนี่ย สวยมาก เอ๊ะฟังเสียงหน่อยสิ ว้าว สักคันไหมคะน้องฝ้าย
เอามาเลยค่ะ
นี่ นานๆนะคะ อี แอล จะเข้ามา ได้สีเทาดำด้วยนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายมาก ไมล์เท่าไหร่คะน้องฝ้าย
ไม่ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะคะ เอ เค คาร์ ไมล์แท้ประวัติศูนย์ทุกคัน ลูกค้าขาสังเกตง่ายๆเลยพี่ฮิมจะคุยหลายคลิปมากเลยนะคะ ให้ดูจากตรงไหนเบื้องต้น ดูจากสภาพภายใน การใช้งานเยอะๆ ยังไงภายในก็จะเสื่อมถอย หรือว่าจะมีร่องรอยการใช้งาน แต่ลูกค้าดูคันนี้ค่ะ ไมล์ห้าหมื่น ดูพวงมาลัย เดิมสวยเลยนะคะ สังเกตว่ารถที่ใช้ไปนานๆ ไมล์ที่แบบเยอะนะคะ พวงมาลัยมันจะไปก่อนเลย นะคะ โดนครีม โดนการใช้งานจับมันบ่อยๆนะคะ ถลอกปอกเปื่อยหมดเลย แต่นี้คือเดิมสวย โลโก้ Honda ยังสวยอยู่เลย นี่ สวยมี cruise control ด้วยนะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นี่ แล้วฝั่งซ้ายมือเป็นปุ่มปรับลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ เลือกเมนูที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ นี่ ต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ใส่ได้ปกติทั่วไปเลยนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีน สวยเนาะ สักคันไหมคะน้องฝ้าย
จัดมาเลยค่ะ
คอนโซล หรืออยากจะอวดโฉมคอนโซลเขา โอ้ไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่มีรอย ประวัติศูนย์อีกต่างหาก ดูได้จากไหน อันนี้คือสติกเกอร์ที่ เอ เค คาร์ ยังไม่ได้เข้าศูนย์นะคะ นี่คือสติกเกอร์ที่มาจากเจ้าของเดิมที่เขาเข้าศูนย์ตลอดแน่บ่งบอกไหมคะนี่ระยะต่อไปคือ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล ระยะนี้เดี๋ยว เอ เค คาร์ จัดการให้ค่ะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ เอ เค คาร์ เอารถเข้าศูนย์ให้ตามยี่ห้อรถคันนั้นๆ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำน้ำมันเครื่องให้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณทัพพี นี่ เอฟ ซี จากสัตหีบชลบุรีนะคะ ได้รถอ่าโตโยต้าไปนะรถสวยเลย ใช้ดีบอกต่อขอรีวิวด้วยนะคะ เพดงเพดานไหนมาต่อที่รถต่อนะคะ นี่สวยสะอาดไม่ฟูนะคะ ไม่มีร่องรอยยันหรือการเจิมใดๆเลยนี่นะคะ นี่ เห็นหน้าตากล้องสุดหล่อไหมคะ <laughs> สวยมากค่ะ คันนี้เดี๋ยวหลิวบอกราคาเลยดีกว่านะคะ เผื่อลูกค้ารอราคาอยู่ คันนี้หลิวทวนให้อีกทีหนึ่งเป็น Honda Civic เอฟ ซี อี แอล เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ราคาอยู่ที่ที่ที่ สิบแปด แท้นะคะ สิบแปด แท้ อยู่ที่ เจ็ดแแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แน่ ทักมาในไลฟ์สด นี่ถูกไปแล้วนะ ในไลฟ์สดหรือให้ไปเลย gift voucher หนึ่งหมื่น บาทน่ะให้ไปเลย หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าสามารถทำอะไรบ้าง เอ เค คา ขออนุญาตไม่แจ้งว่าเป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท แต่ เอ เค คา ขออนุญาตแจ้งเป็นว่า gift voucher หนึ่งหมื่น บาท gift voucher หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะนำมาเป็นส่วนลดก็ได้นะคะ หรือนำมาเป็น โปรขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะ เลือกเป็น หนึ่งหมื่น บาทช่วยจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยในวันออกรถก็ได้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เพราะเงื่อนไขของเราอะค่ะ ยืดหยุ่นได้เนาะเออยืดหยุ่นได้ไม่ใช่ว่าแบบต้องมาเจาะจงให้ลูกค้าว่าต้องเป็นแบบนี้บล็อกอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะ เรามีอะไรเรามานั่งพูดคุยกันว่าติดอะไรนะคะ ขอให้ลูกค้ากล้าเปิดใจเนาะ เอ เค คา มีไฟแนนซ์ครบทุกสถาบันการเงินที่เกี่ยวกับรถมือสองครบทุกที่เลยเกือบสิบที่นะคะ เยอะมากเยอะจนแบบลูกค้าเลือกไม่ถูก แต่เราจะพยายามนำเสนอเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ นี่พูดดีไหมอ่า พูดดีแต่เราต้องทำดีด้วยนะ <laughs> นะคะ นี่มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้นกะระยะเหมือนพี่ติ๋วจะมีรัศมีไหมอันนี้รัศมีวงเหลียววงเลี้ยววงเลี้ยวเออนะไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้
รัศมีวงเลี้ยว
เออของพวงมาลัยนะคะ กะง่ายมากนะคะ เราจะรู้ว่าพวงมาลัยเราตรงไม่ตรงนี่ ลดปัญหาการจอดที่แบบพวงมาลัยไม่ตรงนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้น้องฝ้ายจอดรถไม่ตรงรัศมีก็ออกสีส้มๆ ตอนนี้นะคะ หมุนดิหมุนดิ <laughs> นี่นะคะ นี่ อันนี้ตรงแล้วนะคะ นี่ น้องทัพีน้องทัพีบอกว่าถ้ากล้าขอที่นี่ก็กล้าให้ใช่ครับ กล้าขอเราให้ได้เราให้นะคะ เราขายได้เราขาย เพราะว่าเอ่อคติของพี่ยิมคือขายเอามัน นี่ขายเอาลูกค้าว่า <laughs> นะคะ ลูกค้ามีความสุข เอ เค คา ก็มีความสุขนะคะ อ่าลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่ไปเดี๋ยวดูสภาพภายในเบาะโอ้เบาะข้างหลังเขาไม่นั่งเลยเหรอคะ ดูเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ลูกค้าค่ะ อี แอล เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เอฟ ซี อี แอล เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย โอ้สติกเกอร์สครับเพจเขาไม่ออกสักบานเลย มาดูข้างหลังสิ นั่งยังไงให้เป็นคุณนาย ขออนุญาตนะคะ ไม่ไม่ ไม่กล้าใส่รองเท้าขึ้นมาเลย เพราะรถเขาสวยมาก นี่ คุณคะ นี่ใช้แฟนขับรถไปเลยค่ะ แล้วเราก็นั่งข้างหลัง นะคะ แล้วก็แก้ววางนะคะ หรือลูกน้อยนั่ง หรือเพื่อนนั่งคุณแม่นั่งก็ยังกว้างสบายมากนะคะ ดูค่ะ ช่วงระยะทางแบบอืมระยะห่างแบบเลิศมาก ภายในเอี่ยมเลย หลิวยังไม่กล้าใส่รองเท้าขึ้น เบาะดูค่ะ ดูเบาะข้างหลัง สะอาดหนังเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอย แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย ไม่วิ่งแค่ห้าหมื่นหกพันนะคะ
พัน อ่า
อ่ะคุยกับพี่เหรอ
คันที่สองเจออีกครับ รอคันนี้หมดก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ พี่หลิวรอคันที่สอง สาม สี่ ห้า และหกและเจ็ดนะคะ หลิวต้อนรับทุกคนเลย นี่ สวยมากค่ะ ลูกค้า เพดงเพดาน น้องฝ้ายถ่ายสติกเกอร์สครับเพจด้านข้าง สติกเกอร์สครับเพจเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะคะ ลูกค้าไม่เคยดึงออกเลยหลิวรับรถวันแรกหลิวยังดึงเลยนะคะ นี่ปกติทุกคันแทบจะแบบดึงออกหมดเลยเนาะฝ้ายเนาะอ่าแต่อันนี้คือ ลูกค้าซื้อไปอ่ะไม่ดึงออกก็ได้ก็ save ได้นะคะเนี่ยสีฟ้าๆก็สวยทีดีเนาะแต่ถ้าดึงออกปุ๊บมันก็จะใสกริบเลยสครับเพจนะคะคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นี่เปิดท้ายเปิดท้ายยนต์โฉมจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทอยู่ที่ว่าลูกค้าตั้งงบเท่าไหร่ยังไงนะคะแต่ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ค่างวดดอกเบี้ยถูกมากดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า คือสี่ปีนะคะดอกเบี้ยที่นี่เราจะเริ่มต้นเราจะแจ้งเริ่มต้นเพราะว่าแต่ละไฟแนนซ์แต่ละโปรไฟล์ของลูกค้าแต่ละคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะคะเราจะ นำเสนอเงื่อนไขที่ตรงเหมาะสมและคุ้มค่าสำหรับลูกค้านั้นๆให้แต่คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดปีค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ นะคะได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะมามาดูท้ายกัน หรือต้องย้ำเนาะบางทีถ้ารายละเอียดเราบอกไม่หมดแจ้งไม่หมดยังไงลูกค้าทักมาถามได้อันนี้ได้ ถาดรองเรียบร้อยอุปกรณ์ครบนะคะ นี่ซุ้มลงซุ้มล้อดูหน่อยซิตูดโดนมาไหม นี่ไม่มีโดนนะคะซุ้มล้อเดิมๆนี่ หล่อออกมาจากโรงงานยังไงสภาพเป็นแบบนั้นเลยนะคะ สมมุตินะคะรถที่โดนท้ายมายังไงตรงนี้ต้องยับยังไงอย่างนี้อย่างนี้ต้องแก้หรืออาจจะโดนเบาๆแต่ยาแนวเขาไม่เบาค่ะถ้าโดนมายาแนวมันจะหลุดออกหมดเลยแต่อันนี้ยังเดิมๆสวยๆเลยนะคะ สวยมากสวยเนาะพี่หนุ่ม <laughs> นี่นะคะท้ายเดิมๆ หัวน็อตแต้มจากโรงงานถ้าเปลี่ยนตรงประตูท้ายมาตรงนี้ก็ต้องไม่มีไม่มีนะคะเพราะว่าเขาแต้มออกมาจากโรงงานตอนเขาประกอบรถเสร็จ นี่สวยมากไปจ้าไปข้างหน้ากันเลยจ้าคันนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า แต่เจ็ดปีดอกเบี้ยเราก็ถูกนะคะแต่ก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งที่ไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต้องแจ้งให้ชัดเจนก่อนเนาะค่ะก่อนลูกค้าจะมัดจำรถจองรถเราจะคุยเงื่อนไขให้อย่างแบบ เป๊ะก่อนแล้วค่อยตกลงมัดจำกันนะคะลูกค้าต่างจังหวัดเราเรามีบริการเซ็นสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถฟรีถึงที่เช่นกันค่ะเช่นกันกับลูกค้าในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเราก็ส่งให้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าบางทีลูกค้าต่างจังหวัดกังวลเนาะว่าแบบรถเป็นอะไรยังไงขอคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะถ้าสมมติว่าไลฟ์สดไม่ละเอียดหรือ ในเว็บบ่งบอกรายละเอียดไม่ละเอียดนะคะ ลูกค้าขอสำเนารถไปเช็คประวัติศูนย์ก่อนได้เนาะเพราะว่า AKCAR เราเช็คประวัติทุกคันอยู่แล้วนะคะฟรีจัดฟรีโอน ภาษีพรบเหลือน้อยกว่า เก้าสิบ วันทางร้านต่อให้อัตโนมัตินะคะ ซื้อสดไม่เก็บ แวต เพิ่มเติม จบราคาไหนคุยราคาไหนก็จ่ายแค่ราคานั้นนะคะ รถสวยมากค่ะหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาท พี่เหมือนพี่จะมีอะไรคุย แต่พี่ก็ลืมนะคะ วันนี้อาจจะยุ่งวุ่นวายหน่อย เพราะว่ารถเข้าออกตลอด เพราะว่ารอพร้อมเอ่อส่งมอบรถนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีอีกละ ลูกค้าก็รับหลายคันอยู่ เวลานี้หกโมงก็ยังมี walk in เข้ามานะคะ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โปรโมชั่นจัดเต็มทุกคันส่งฟรีทั่วไทย แล้วก็อย่าลืมนะคะ AKCAR นอกจากจะเข้าศูนย์ทุกคันนะคะ เราแถมแพ็กเกจช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ได้ทั่วประเทศ หนึ่ง ปี มี call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ลูกค้าทุกเคสเหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็พรีเมียมค่ะ เราแถมแพ็กเกจซ่อมศูนย์หนึ่งไอ้สองปีเนาะเราแถม สอง ปีให้ทุกคันนะคะ แต่อยากได้แพ็กเกจแบบไหนอะไรยังไงเข้ามาคุยกันค่ะ AKCAR รถเข้ามา ทุกวันยังไงก็ฝากคันนี้หน่อยนะคะเพราะว่าถ้าพี่ฮิมกลับมาหรืออยากขายไปเลยพี่ฮิมไม่ต้องได้เห็นคันนี้แล้วเพราะแอบขายให้ราคาถูกมาก เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท gift voucher หนึ่งหมื่น บาทนะคะ กับรถคันนี้ยังไง เลยเวลาไหมเลยเวลาเนาะวันนี้ก็ขอนำเสนอแค่คันเดียวก่อนนะคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้รีวิวแบบนี้คันไหนก็ทักมาได้เนาะทักมาได้ขอมาได้เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจัดให้นะคะ แล้วก็ที่ปรึกษาการขายก็จะเวียนกันมาทำความรู้จักกับลูกค้านะคะ โอเค ยังไงสงสัยอะไรเพิ่มเติมทักแชทมาได้หรือเบอร์โทรหน้าเพจนะคะ มีเบอร์ทุกคนเลย อยากได้ให้ใครดูแล อยากให้ใครบริการ ก็โทรมาได้สายตรงได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ ขอลาไปก่อนเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ ลองมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเจอกับที่ปรึกษาคนไหนยังไงรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า